ประเด็นต่อไปค่ะไปดูความเคลื่อนไหวต่างประเทศนะคะที่อิสราเอลมีการสังหารแกนนำกลุ่มฮิซบอลเลาะห์หลังจากที่ถูกโจมตีที่ราบสูงโกลันค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงเบรุตประเทศเลบานอนว่าสำนักข่าวแห่งชาติเลบานอนรายงานว่าเครื่องบินรบของกองทัพอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทำลายเป้าหมายเป็นอาคารพาณิชย์ความสูง แปด ชั้นในเขตทางตอนใต้ของกรุงเบรุตเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา เหตุการณ์นี้นะคะส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สาม รายและมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีก เจ็ดสิบสี่ คนค่ะ ต่อมานะคะกองทัพของอิสราเอลก็ออกแถลงการว่าปฏิบัติการโจมตีทางอากาศที่เกิดขึ้นสามารถสังหารนายฟูอัดชูกซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกอาวุโสของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์และอยู่เบื้องหลังการโจมตีที่ราบสูงโกลันเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่งผลให้เด็กและวัยรุ่นซึ่งกำลังเล่นฟุตบอลอยู่ในบริเวณนั้นเสียชีวิตจากการโจมตีอย่างน้อย สิบสอง รายค่ะ ขณะที่แหล่งข่าวในกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะคะกล่าวว่าชูกยังคงรอดชีวิตแต่ไม่มีฝ่ายใดมายืนยันอย่างเป็นทางการค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะทางหน้าด้านนายอับดัลเลาะห์บูฮาบิบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเลบานอนก็กล่าวถึงบรรยากาศตรึงเครียดตามแนวชายแดนทางตอนใต้ของประเทศที่ติดกับภาคเหนือของอิสราเอลว่าอิสราเอลน่าจะเป็นการยกระดับความรุนแรงแบบจำกัดและการตอบโต้ของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์น่าจะเป็นแบบจำกัดเช่นกันค่ะ ทางนี้นะคะทิศทางดังกล่าวน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดเนื่องจากอิสราเอลไม่ต้องการทำสงครามสองด้านในเวลาเดียวกันโดยการสู้รบในฉนวนกาซาก็ยืดเยื้อมามากพออยู่แล้วอย่างไรก็ตามค่ะทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งดำเนินการตามแนวทางทางการทูตเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรงในรูปแบบอื่นอีกค่ะ